ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส้มแบ้ Channel ครับผม ตอนนี้อยู่ที่คำตากล้าครับไม่ได้ไปบ้านกกอกเด้อ โอ้ตอนนี้นะครับกำลังเคาน์ดาวน์ ส่งท้ายปีเก่าเอาพี่ฟิล์มสวัสดีหน่อยครับผม นี่ครับพี่ฟิล์มแล้วก็นี่ครับ น้องโปเต้แล้วก็น้องโปรเจกต์ครับผมนี่ลูกชาย เพื่อนครับผมพี่ต้าพันดี ไก่พันดี <laughs> ตอนนี้กำลังกินหมูกระทะกันอยู่เนาะ
พี่ฟิล์มมองอันนี้ทันไหม
นี่กำลังกินเนื้อย่างกันอยู่
บอกว่ามันคืออะไร
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ อุอิใจดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี55ท่านแล้วครับผมโอ้ไวแท้ อ้าวนางเอกสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน่าสนุกมากๆครับมาเด้อครับ นี่ตอนนี้กำลังย่างนี่
ย่างหน้ากากหมู
ย่างหน้ากากหมูเนาะ
ใช่
กำลังควันขึ้นเลยโอ้สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่
สวัสดีปีใหม่
อัชราวลีสวัสดีเนาะ พี่หน่อยพากินพาเที่ยว สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่คำตากล้าครับไม่ได้เข้าไปกกอกภาพชัดไหมครับ เสียงชัดไหมครับ รายงานตัวด้วย
ตอกบัตรด้วยนะคะเข้ามาตอกบัตรด้วย
เข้ามาแล้วตอกบัตรด้วยนะครับ มาเด้อครับมาส่ง มากินน้ำกันครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอคำตากล้าครับ ชัดค่ะชัดค่ะเนาะ นี่อำเภอคำตากล้าครับผมบ้านเกิดของผมนี่แหละครับบ้านเกิดของบ้าวซุมแบนี่แหละ นี่ครับด้านหน้าก็ รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าปีนี้มันโควิดเนาะคนก็ไม่ขึ้นมาเท่าไหร่เนาะ ย่างอะไรสมแบย่างหน้ากากหมูครับผมหนูรู้จักบ่าวนิพนธ์คำตากล้าค่ะโอ้ ครับผมครับผมอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับบ่าวนิพนธ์คำตากล้าก็ได้ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่พี่น้องปองป่ายทั้งหลายเด้อครับผม ครับนี่คือบรรยากาศที่อำเภอคำตากล้าครับผมนี่ ก็ บางบ้านก็มี ญาติๆกันมาเรื่อยๆเฮงๆเรื่อยๆเฮงๆต้อนรับปีใหม่จ้า บอกเอิญเลยเนาะเฮ้ยภายนอกพรพันธ์อินเสน พรพันธ์อินเสนมามามาอยู่บ้านกีตาร์นี่แหละครับนี่ อยู่บ้านกีตาร์นี่แหละครับพรพันธ์อินเสน เอาให้กีตาร์เส้นส่วนเลยนี่ พรพันธ์อินเสน
มาเด้อ
มาเด้อบ่
มากินน้ำกันครับ
มากินกันเนาะ
ปิ้งหมู
ก็ย่างหมูเนาะ ย่างหมูย่างหมูย่างหมู
มาเด้อครับเด้อ
โอ้ภาพจัด
โตลมหนาว
เออ
อากาศพอดีเลยแกซื้อ
ครับ
นั่งกิน น้ำโคกเย็น
เด็กๆก็กำลังทาน เนื้อย่างกันเลย
ๆนั่งกินน้ำโคกเย็นๆสบายใจ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายทั้งหลายตอนนี้44ท่านแล้วเนาะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอคำตากล้าครับไม่ได้ไปบ้านกกอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่กกอกเหมือนเดิม ครับผม ก็ด้านหลังก็กำลังย่างหมูกันอยู่เนาะ ท่านใดที่ยังไม่ทานข้าวเย็นก็มาทานน้ำกันเด้อ ครับผม อุอีใจดีโอ้พี่อุอีไม่ได้ไปกกอกหาลุงบ่พี่อุอี คุณครูอุอีครับผม
โอ้ ขาดตัว
ครับขอให้พี่อุอีร่ำรวยเงินทองเหมือนกันเด้อพี่อุอีเอ้ย ครับผม เปิดเข้าไปดูไลฟ์สดได้เลยเพื่อนตอนนี้เห็นตัวเองเลยเลยนี่ <coughs> ซ่องเฮานี่ส้มแบ้ ซาแนลนี่ เขาเปิดเข้าไปเห็นให้ตัวเลยเลยนี่
เออเฮาก็นั่งอยู่นี่แหละ
นี่แหละนี่ ขอให้มีความสุข ความเจริญนะพี่จิ๋วแจ๋วครับขอบคุณครับพญานาคเสร็จแล้วเจอกันนะคะขอบคุณค่ะครับผมพี่อุยครับเดี๋ยวเจอกันเด้อ เดี๋ยวเจอกันที่กกอกครับผมสวัสดีโอ้ตอนนี้ลดแล้วเนาะ ครับผม
ขอให้โชคดี มาเลี้ยงรีบๆเลยเด้อ
โอ้ควันเลยตอนนี้ควันเลย ครับผม โปรเจกต์เปิดเข้าไปดูตัวเองได้เลยลูกนี่ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นี่ นี่ ไม่ติดตามก็เปิดเข้าไปดูได้กดพิมพ์ส้มแบ้ก็ขึ้นเลยลูกนี่
แล้วเข้าไปยิ้มหน่อย
พิมพ์เข้าไปก็เจอเลยเลยนี่ โปรเจกต์นั่ง กำลังซด หมูกระทะอยู่เลยนี่ เอาพี่ฟิล์มอิ่มแล้วบอก อิ่มแล้วเนาะป้าคือมาควันเถอะ
ไปรถเลย
คือมาควันเถอะวะ
วิ่งมาได้สัตว์เลย
พิงว่าบ่ได้เฮ้ยควันนะ สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขขอบคุณมากๆครับพี่น้องทางประเทศจีนเด้อ โอ้คือเป็นตาแซ่บเลยนี่ นี่ครับ โอ้ ลุกขึ้นมาแต่ป้าทัวคือสิไม่เธอ
มา
ตุ้มแย่
นะครับผม นี่
เนื้อหมูใหญ่แท้
โปรเจกต์กินไหมกินไหมลูกนี่
ลูกชายผมนี่แหละครับนี่
กินไหมลูก
ลูกชายส้มแบ้
ลูกไซล่าค่อยดีแล้วน้องโปรเจกต์เนี่ย อ่ะทักทาย FC หน่อยปีใหม่
ส้มแบ้
ควันเหรอควันก็ขยับมาฝั่งนี้ วันนี้หนาวครับหนาวมากๆเลยครับผมก็ ฝาก ปีเก่า หรือปีใหม่ก็จะติดตามตลอดไปนะส้มแบ้นู่นนี่โอ้ขอบคุณมากๆครับผม
อ๋อน่ารักจังเลย
สวัสดีพี่โซดาเด้อ <laughs> มาพี่โซดามาคำตากล้าครับมากินเนื้อย่างกับย่างอันนี้นับกันครับพี่โซดาครับ พี่โซดาไปเที่ยวใส่บ่อเขาดาวใส่นอปีนี้เนาะ ทางสกลหนาวบ่ครับพี่โซดาครับ ทางจังหวัดเป็นอย่างไรหนาวบ่อยู่คำตากล้าตอนนี้ประมาณ17องศาครับตอนนี้หนาวขนาดเลย ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นเขาดาวก็จะเต็มนะครับตรง ข้างทางนี้ก็จะพากันนั่งกินเนาะ แต่ว่าวันนี้อากาศหนาวก็เลยพากันเข้าไปกินในบ้านหม้อนี่ครับ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนู้นนั่งกินอยู่ฝั่งนู้น นั่นคือกลุ่มวัยรุ่นโอ้ทนเขาไม่หนาววัยรุ่น
พี่ต่อเพลงให้แน่แน่
นี่ครับ
เพลงซอยเพิ่มโคก
ครอบครัวสุขสันต์ขอบคุณมากๆครับผม
มา เร็วๆฟิล์มให้ลูกเดี๋ยว อ๋อนี่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ต้องหาคน
มาหั่นตรงนี้เลย ซอยจุตรงนี้เลยนี่แซ่บเลยนี่
มาเฮ้ย
ยังเฮ้ย โอ้ แซ่บปะลูก
แย่
แซ่บ <laughs> นี่ครับ
กินแล้วขี้ทั้งวัน
นี่มาจากอำเภอเซกานะครับนี่พี่น้องมาจากอำเภอเซกานี่ก็ได้ พี่น้องมาจากอำเภอเซกา โอ้สัตว์ไปคนละซอยสองซอยแล้ว เนื้อย่างซื้อมาจากเซกาบ่ได้เฮ้ย
เออ
สุดเท่าไหร่นี่เฮ้ย
ชุดละ180เลย
หม้อ โอ้บุฟเฟ่180อ๋อก็เรียกว่าสั่งเป็นกิโลเนาะ
อยากอ้วนไหม
มาเด้อมาเด้อครับมากินน้ำกันเด้อครับนี่
โอ้อุ่น
โอ้นี่ครับเนื้อย่างกำลัง โอ้นี่ กำลังเดือดเลยครับนี่ อยู่บ้านเจ้าหนาวคือกัน ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่กับครอบครัวที่บ้านโอ้พิสุดาเนาะ หนาวเนาะพิสุดาเนาะเลยบ่ได้ไปใส่เนาะ
เริ่มพาไปบิ๊กซีแล้ว
ว้ายเฮ้ยตัวคือสิโพดแท้หมอม
หวนหวนบ้านน้ำหอนเลย
หมู่เขาใส่เสื้อแขนยาวตัวปสิแก้เสื้อได้หมอนี่
บ้านน้ำหอนเลย
<laughs> นี่ครับผม นางเอกก็กำลังโอ้สุกได้ที่แล้วครับนี่ สุกได้ที่แล้วสุกได้ที่แล้ว เราไปซอยอยู่เทิงพูดเลย
ปาดสะก่อน
บังซะก่อนบ่
บ้านน้ำหอน
นี่ครับเนื้อย่างครับหน้ากากหมู หน้ากากหมู ก็ โอ้พี่นุก พี่นุกนุกเนาะกดหัวใจมาเลยขอบคุณมากๆครับผมครับ ก็ในวันนี้วันสิ้นปีเนาะ พรุ่งนี้เขาดาวแล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ก็ขออวยพรให้กับ FC ทุกท่านเด้อ มีความสุข มีเงินมีทองครับไม่เจ็บไม่จน ทุกท่านเด้อครับผม ซื้อหวยก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยครับผม อย่าให้มันไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่กกอกครับเพราะว่า จะมีของเอาไปส่งให้ป้าด้วยวันนี้เลยไม่ได้เข้าไป แล้วก็ได้ยินว่าจะจับฉลากวันไหนวันที่2วันที่3บ่ จับฉลากเรายูทูบเบอร์กันเนาะ ครับปีนี้เงียบครับเพราะว่าโควิดเนาะโควิดเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็เลยเงียบๆผิดปกติครับผม นะครับผม โอ้นี่ครับ เป็นไง ซอยแล้ว
ซอยอะไรไม่ได้ซอย
ยังไม่ได้ซอยบ่ โอ้ใกล้จะได้กินแล้ว ป้าบอกวันที่2เนาะพี่สุดาเนาะโอ้ขอบคุณพี่สุดามากๆครับ ครับผมขอบคุณพี่สุดาครับผมวันที่2เนาะพี่สุดาเนาะ วันที่2จับสลากเดี๋ยวผมจะได้ไปหาซื้อของ ไปจับสลากกับหมู่แล้วเนี่ย
เวลาอยู่กกอกวันที่สองนิ่มๆวันนี้ที่มาเร็ว
วันนี้มาที่บ้านคำตากล้านะครับเด้อ พี่น้องป้องไป ทั้งหลายก็ได้ เชิญครับเชิญครับ มากิน ส่งท้ายปีเก่านำกัน
สวยร้อน
โอ้
ถูก
เขาท้าสุกแล้วสุกแล้ว ไฟแห้งป่ะนี่
ไม่คน
พี่ฟิล์มอิ่มแล้วบลุก กินน้อยแท้
นี่ใบแล้วลูก
ฮะ <laughs>
บ้าเลยเสียงเต้น
โมฮาโปรเจกต์
สู้โปรเจกต์ไม่ได้
โปรเจกต์แตกเสียงแตกบ่าวไอ้เหรอ
โอ้สวัสดี สี่ท่านแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเนาะ เข้ามาแล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องปองปายครับผม
อยู่บ้านลุงสวดมนต์ใช่ไหมวันนี้นะ
ครับตอนนี้อยู่บ้านลุงสวดมนต์บ่ไปจากในออนไลน์งานด้วยเด้อทางนั้นก็ได้
เห็นบอกว่าสวดมนต์
ครับสวดมนต์บอกสวดมนต์ข้ามปีบอก โอ้
เฉยๆ
สงสัยลุงจะสวดมนต์สวัสดีครับนุ่มนิ่มสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สุภาพร ชุมแสงเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองที่อื่นน้อย
โอ้ได้การได้การ
สองทางอื่นน้อย
สวัสดีปีใหม่นะครับพี่นานาขอบคุณครับ
สองทางอื่นน้อย
ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พี่นานาครับสวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศที่คำตากล้าครับเงียบเหงาครับปีนี้เงียบเหงาเพราะโควิดเนาะ โอ้พี่ สุภาพรกดหัวใจมาเลยขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้101ท่านแล้วครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ101ไลค์แล้ว ขอบคุณครับที่เข้ามาให้กำลังใจ โอ้นี่วันนี้หนาวมากๆครับผมทีแรกนั่งกินอยู่ด้านนอกครับผม หนาวเลยขยับเข้ามาด้านในเพราะว่ามันลม จับอุณหภูมิมา17 องศาเนี่ยครับผม ตอนเย็นจะได้ต้มน้ำอาบคือเก่าแล้วนี่แบบนี้
มีคนทางอื่นบริษัท
หนาวหนาวหนาว ทางคุณหนาวอยู่บนเนาะทางพี่คือหนาวแท้พี่น้องทางเชียงใหม่เป็นยังไงครับนี่ ทางเชียงใหม่เป็นยังไงหนาวบ่ สุดยอดสุดยอดส้มแบ้สอบขอบคุณมากครับผมพี่ ทิติรัตน์ครับทิติวัฒน์บอก โอ้พิติวัฒน์เนาะอ่านผิดก็ขอโทษเด้อสวัสดีครับ50ท่านนะครับสวัสดีครับ ครับผม ท่านใดที่กำลังเข้าดาวอยู่ที่ไหนรายงานด้วยเด้อสวัสดีปีใหม่แอดทั้งสองขอบคุณมากๆครับผม พี่ลำพึงลำพัง ลำพึงเนาะ มองใกล้ไม่เห็นต้องมองไกลๆหน่อยสายตายาวแล้วนะค่อยนี่
แสดงว่าเจ้าไม่ได้กินลูทีน
กิน
โฆษณาขายลูทีนเลย
นี่ ก็แบตค่อยเป็นนี่ครับท่านใดที่มีปัญหาทางด้านดวงตาเด้อ ฝากซื้อเลยครับฝาก เชียงใหม่หนาวจ้าส้มแบ้โอ้พี่ถอยมาแล้ว เชียงใหม่ก็หนาวเนาะดีจ้านุ่มนิ่ม
สวัสดีค่ะ
ป้าชูเองป้าชูมาแล้วสวัสดีครับป้าชูครับ นี่กำลังย่างเนื้อต่อเลย ครับ ไม่ไปถ่ายโคกน้องนาบ่าวนิพนธ์บอพี่บัวไข ก็ว่าจะไปอยู่ครับเดี๋ยวจะชวนกับเอาทิเสกอยู่ครับ ก็เอาทิเสกบอกว่าจะไปเนาะก็เลยรอเอาทิเสกก็จะไปด้วยกันครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายดูเด้อโคกน้องนาบ่าวนิพนธ์แล้วก็วัด พระอาจารย์สมภพเนาะ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นวัดอาจารย์สมภพครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็โอ้โห นางเอกกำลัง นี่เลยนี่ ลุงกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวร้องเพลงอยู่กันหลายช่องเลยโอ้พี่สุดาเนาะ มีหน้าแต่ทำไมมัน คนถึงมาน้อยสงสัยไปอยู่กับลุงหมดกรุงเทพก็หนาวใจโอ้พี่ ลำพึงหนาวเนาะรักษาสุขภาพเด้อบ่าวนิพนธ์ ติดตามนานแล้วป้าชอบเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวไปชมโคกหนองนาเด้อ
ควันมัน ฮะ
สวัสดีจ้าส้มแบ้นุ่มนิ่มมีความสุขมากๆนะขอบคุณมากๆครับผมพี่อิทธิพลครับขอบคุณครับ
บ่เฮ้ย ไม่ก็ซุก ควันนะ
ให้พี่อิทธิพลมีความสุขคือกันเด้อ โอ้นี่ไม่ใช่เจ้านิกเด้อนี่เด้อมันอันนี้เจ้าอะไรนี่ ไม่ใช่เจ้านิกได้นี่
เจ้านุก
สงสัยเป็นเพื่อนเจ้านิกมันเหมือนกันเลย ครับผม ทานข้าวเย็นกันแล้วบ่เนาะทางคุณหนาวไหมเนาะ ไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากเด้อครับเด้อป้องกัน ไปได้เวลาทานแล้วสุกแล้ว มากินน้ำกันพี่น้องป้องไป นี่ก็จะเป็นไลฟ์สั้นๆครับไลฟ์สั้นๆเดี๋ยว ให้นางเอก ย่างก่อนเดี๋ยวเป็นไลฟ์สั้นๆเนาะ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเนาะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับ เราก็จัดความสุขให้เด็กๆด้วยให้เด็กๆได้ทานกัน ครับให้เด็กๆได้ทานกัน โอ้ดีครับ น้องโปเต้โปรเจกต์กำลังทานเนื้อย่างกำลังอร่อยเลย แวะมากดให้ส้มแบ้น้องนิ่มแล้ว ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ ครับโอ้หมดไปจากชุดเลยเฮ้ย
เมื่อไหร่ได้สองชุดเลย
ตัวซื้อมาสองชุดหัน หมดแล้วป้าทัว <laughs> บ่ตัวก็กินน้ำลูกบ่เลยนี่ ว้ายก็เดี๋ยวมาซื้อให้ลูกกินได้เดี๋ยวนี้ พี่ฟิล์มนี่อิ่มก่อนเพื่อนเลยครับผม รู้จักบาวนิพนธ์น้องปินน้องทีเอลนานมากแล้วค่ะเจอที่บ้าน น้องกุ้งใหญ่ค่ะรีสอร์ทอ้ายใหม่อ๋อครับผมครับผม เดี๋ยวสักวันนี้จะพาไปเด้อ ฟังลุงร้องเพลง ฟังลุงร้องเพราะมากเนาะอ๋อลุงกำลังร้องเพลงเลย ครับผม ทางนี้ไม่ได้ร้องครับ ทางนี้จะลำเด้อทางนี้จะลำ เอาลำให้ฟังนะเฮ้ย ลำเป็นบ่ ลำบ่เป็นอีบัดนี้โอ้ย ลำก็เป็นเอาโอเคสันครับ พี่น้องป้องไปครับ วินหัวบ่ นะครับ ก็โอ้ไม่ยังค่อยทักครับยังไงนี่
น้ำทับเพียงเลย
น้ำทักเคียงแล้วบัดนี้
เอาเฮ้ย
ทรงเขาเปื้อนเมื่อไหร่
เอาไปยังเฮ้ย มันตัวจะพาเลย
จะบ่ตูดอันนี้มาตูดมาไก่ก็ได้อันนี้ก็ได้ โอเคครับพี่น้องป้องไปคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ
ครับนี่
เอากินโซ่ด้วยหมอ ตัวปลาแก้เซ่ย
เอาหัวเลย
หัวเห็นหัวนมตัว
แซ่บ
เอากินโซ่
ข้ามปีเลย
ส่งท้ายข้ามปีเนาะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่
<laughs> มีแต่เหลืองกับเหลืองบานนี่ <laughs>
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่เลย
ครับผม ก็โอเคครับไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์สั้นๆนะพี่น้องเด้อแต่สิขอโอกาสขอนี่ไปกินอันนี้แหละครับพี่น้องครับ
ยิ้มพันกันไปก็ยังพอ
ขอตัวไปกินไปทานแล้วครับสลอปีใหม่กัน
ปวดไปกินไปทาน
ไปทานอาหารสิ <laughs> สุขไหนก็ไม่เท่าสุขใจเนาะโอ้ยกินฮอดบ้านเด้เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมครับผม จันทบุรีกดให้แล้วเด้อขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับ มาเด้อพี่น้องป้องไปไผยังไม่ได้กินยังกันนี่ครับ หน้ากากหมูมันฮ้อนเลย
มันเลยเนาะ
พอดีพอดี ครับผมกินกับน้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยครับผม มาจากลุงพลโอ้ขอบคุณครับ มาครับมาครับมาฉลองด้วยกันเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์เด้อ นี่ครับมันก็จะลงไลฟ์นะครับมันเป็นไลฟ์สั้นๆเป็นไลฟ์ แบบ
วันนี้เดี๋ยวเป็นไร
ฮะเอาให้ไปอยู่กับนางเอกเลยไป ครับได้
โอ้ยเบ้าขยัน <laughs> จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงกันมั่งเอ่ย สนุกไหม วันนี้ไปไหนกันมั่ง <laughs> ส้มอย่าทิ้งกัน <laughs> ไม่ทิ้งค่ะ ตอนนี้ส้มแม่กินน้ำแก๊กฮวยก่อนนะคะ หนาวมาก หนาวไม่เอ่ย นี่หนาวมากเลย บ้านลุงพลตอนนี้ทำอะไรคะ สวดมนต์อยู่ใช่ไหม หรือว่าล้อมวง <laughs> สุขสันต์วันปีใหม่นะคะแอดร่ำรวยร่ำรวยเช่นกันนะคะขอบพระคุณค่ะเช่นกันนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวย ก่อนร้องเพลงโอ้โห ล้อมวงจ้า ดีจังดีจัง
ผมนี่เว้ย เยซู
เอาลงแล้ว รักๆเหมือนกันนะคะรักๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวนุ่มนิ่มจะขออนุญาตไปทานข้าวแล้วนะไม่กวน FC เลยนะคะเดี๋ยว FC จะได้ไปสนุกกับลุงพลเนาะ ไงก็ปีใหม่นี้ขอให้ FC ทุกท่านร่ำๆรวยๆเฮงๆนะคะทำธุรกิจการงานได้ก็ขอให้ปังๆๆนะคะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ้านลุงนอนกันหมดแล้วเอ้า <laughs> จริงเปล่าเมื่อกี้บอกว่ายังทานกันอยู่เลย หนาวมากค่ะอยู่คำตากล้าหนาวมาก ยังไงลุงร้องเพลงสนุกใหญ่เลย ไงก็คลิปนี้นุ่มนิ่มขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่กกอกนะคะ